สวัสดีค่ะ โหรส่วนตัวค่ะ กลับมาพบกับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆ ของชาวราศีตุลประจำเดือนพฤษภาคม ปี 2565 กันค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดือนแห่ง Happy Enjoy ค่ะ โชคลาภต่างๆ นานานับประการนะคะ จะหยิบจะจับอะไรจะเป็นเงินเป็นทองค่ะ มาเริ่มกันที่การงานกันนะคะ ชาวตุลคะ การงานมีโชคมีลาภต่างๆ นานานับประการค่ะ แต่พฤษภาคมนั้นอาจจะยังคงเป็นเดือนแห่งการแก้ไขปัญหา หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างอยู่นะคะ อาจจะมีความจุกจิกไม่ราบรื่นอยู่บ้างค่ะ แต่ก็ไม่เกินกำลังความสามารถของชาวตุลหรอกนะคะ ที่จะสามารถจัดการแก้ไขปัญหาได้อยู่ค่ะ สามารถควบคุมปัญหาได้ ที่สำคัญนะคะ คุณเองก็เติบโตขึ้นด้วยนะคะ การเรียนรู้จากความผิดพลาดในสิ่งที่ผ่านมาแล้ว ถือเอาปัญหาเหล่านั้นนะคะ เอามาเป็นบทเรียนสอนใจตัวเองค่ะ มีภูมิคุ้มกันมากขึ้นนะคะ มีความเข้มแข็งแข็งแรงมากขึ้นค่ะ กับปัญหาต่างๆนะคะ บอกอย่างนี้นะคะ เดือนพฤษภาคมงานจะดีค่ะ งานจะเยอะอยู่นะคะ และจะได้แก้ไขปัญหาเปลี่ยนแปลงไปบ้างเล็กๆน้อยๆค่ะ ในเรื่องของการของงานนะคะ เพื่อจะได้แก้ไขปัญหาโดยเฉพาะปัญหาเดิมๆที่เคยเกิดขึ้นซ้ำๆค่ะ แก้ไขไม่สำเร็จไม่ได้สักทีนะคะ ทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายค่ะ รู้สึกเซ็งๆอยู่บ้างค่ะ ก็ต้องแก้ไขปัญหาเดิมๆนะคะ แต่ดูคุณก็ Happy enjoy กับพวกรายได้รายรับที่ไหลเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรอยู่นะคะ มาดูภาพรวมการงานกันค่ะสำหรับงานของชาวตุลนั้นนะคะ ชาวตุลเป็นคนทำงานหลายหน้าค่ะ ทำงานหลายๆอย่าง ทำงานหลายๆหน้าไปพร้อมๆกันนะคะ มีภารกิจค่อนข้างที่จะเยอะมากค่ะ ถือว่าเป็นคนของสังคม เป็นคนของครอบครัวค่ะ ชาวตุลเป็นคนธาตุลมนะคะ เป็นคนคิดเร็ว บางทีงานเก่ายังไม่เสร็จเลยค่ะ งานใหม่ก็เตรียมเข้ามารอคิวทำต่ออยู่แล้วล่ะค่ะ จะเป็นในลักษณะอย่างนั้นนะคะ งานล้นมือเลยทีเดียวนะคะ การงานของชาวตุลค่ะ มีความเข้มแข็งนะคะ งานโอเคไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ หรือต่อให้มีปัญหาจริงๆ ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาไปได้อย่างไม่ยากเย็นอะไรมากนักค่ะ จะมีคนช่วยเหลือค่ะ คนอุปถัมภ์ มีคนคอยดึงงาน คอยช่วยงานนะคะ คอยหางานค่ะ หาโอกาสดีๆเข้ามาให้ อาจจะมีการดีลงานอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่สำคัญสำคัญเข้ามาด้วยนะคะ จะมีภาระบางอย่างที่ตัวคุณนั้นนะคะ ต้องเข้าไปรับผิดชอบค่ะ ที่เป็นไฟบังคับหลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นแหละค่ะ และเป็นงานที่ค่อนข้างจะเหนื่อยพอสมควรอยู่นะคะ ความคิดความรู้สึกนะคะ ออกจะเป็นมีความรู้สึกน้อยๆในใจอยู่นะคะ อาจจะไม่อยากจะทำ อยากจะพักมากกว่านะคะ แต่งานก็เยอะจังเลยค่ะ เฮ้ย มีความกดดันกับตัวเองอยู่นะคะ ชาวตุลบางท่านนี้นะคะ อารมณ์น้อยๆอยู่ค่ะ ก็อาจจะคิดฟุ้งซ่านไปบ้างละค่ะ ทำไมต้องทำเยอะจัง ได้รับผิดชอบมากจัง ทำไมไม่มีใครช่วยเลยเนาะ ทำไมงานไม่เคยเบาลงเลย ทั้งๆที่ทำมาตั้งนานตั้งเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังไม่สำเร็จสักที จะคิดในแบบลักษณะแบบนี้ละค่ะ แต่ว่ายังมีความโชคดีของชาวตุลนั่นก็คือ คนในครอบครัวคนในบ้านนะคะ ครอบครัวจะผลักดันคนในบ้านจะช่วยเหลืออยู่นะคะ จะเป็นกำลังใจได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ ลองเอาไปสังเกตดูค่ะ คนที่อยู่ใกล้ๆตัวคุณนั่นแหละค่ะ โดยเฉพาะเป็นลักษณะผู้หญิงค่ะ ผิวขาวอวบนี่แหละค่ะ อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นคุณแม่ เป็นพี่สาว เป็นเพื่อนสาวก็ได้นะคะ ที่อยู่ใกล้ๆตัวคุณค่ะ ทำงานร่วมกันกับคุณนะคะ คอยให้กำลังใจ คอยให้คำแนะนำดี คอยช่วยเหลือ คอยจัดการเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะ พยายามดึงแต่สิ่งดีๆ ให้มีแต่ด้านบวกๆนะคะ เข้ามาสู่ตัวคุณมากที่สุดนะคะ การงานนะคะ ตามเนื้องานนี้นะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยค่ะ การงานเยอะอยู่บ้างนั่นล่ะค่ะ แต่ก็อย่างที่ได้บอกชาวตุลสามารถจัดการได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงวิธีการลุยงานทำงานอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆค่ะ ตามรูปแบบการทำงานนะคะ เพื่อที่จะได้สอดคล้องเข้ากับรูปแบบหรือการทำงานนั้นให้ผ่านไปได้ด้วยดี พัฒนาไปได้ดียิ่งไปอีกนะคะ ถ้าถามว่าเหนื่อยไหม ต้องบอกว่าเหนื่อยอยู่นะคะ แต่คุณสู้ไม่ถอยหรอกค่ะ เพราะว่ารายรับรายได้ค่าตอบแทนก็ทำให้หายเหนื่อยไปอยู่เหมือนกันนะคะ หัวหน้าเจ้านายก็ยังคงให้การสนับสนุนดีอยู่ค่ะ แต่บางทีก็สนับสนุนเยอะเกินนะคะ จ่ายงานมาเยอะเกินไปค่ะ บางทีก็ให้งานยากมาทำนะคะ เห็นว่าเรามีความรู้ความสามารถค่ะ เห็นเราทำได้ก็ยื่นมาให้แต่เรานี่แหละค่ะ ทำไปค่ะ คุณก็อาจจะไม่ค่อยชอบเขามากสักเท่าไหร่หรอกค่ะ ในส่วนตัวคุณนะคะ เขามาช่วยอยู่แต่ว่ามีปากเสียงถกเถียงกันอยู่บ้างนะคะ ให้ระมัดระวังคำพูดเดือนนี้ด้วยนะคะ โดยเฉพาะกับเพื่อนร่วมงาน กับคนใกล้ๆตัวนี้ล่ะค่ะ บางทีงานก็เยอะนั่นแหละค่ะ อาจจะมีความกดดันเป็นต้นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ เดือนนี้ก็ต้องระมัดระวังใจร้อน หุนหันพลันแล่นหน่อยนะคะ พูดไม่ได้คิดไม่ได้ไต่ตองก่อนนะคะ แต่กับเราบริวารที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของตัวคุณนะคะ ใครที่มีลูกน้องกลับจะเป็นการดีนะคะ เพราะว่าลูกน้องจะให้การช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นอย่างดีค่ะ จะเชื่อฟังคำสั่งเป็นอย่างดีนะคะ แต่ว่าคุณเองนั่นแหละค่ะ จะดูไปข่มๆพวกเขาอยู่ต้องระวังด้วยนะคะ งานที่ทำได้ดีก็คืองานอิสระค่ะ งานที่ต้องใช้ความคิด ใช้การจินตนาการ การวางแผน การออกแบบจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ งานที่มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่สำคัญสำคัญพวกนี้ พวกออกแบบ พวกอาหารการกิน พวกเครื่องดื่ม อสังหาริมทรัพย์ ที่ดินอาคารที่พักอาศัยนะคะ การก่อสร้างแม้แต่งานบ้านงานสวนก็สามารถทำได้หมดทั้งนั้นละค่ะ หรือพวกการแก้ไขปัญหาเก่าๆที่คาราคาซังนะคะ เอาของเก่ามาทำเป็นของใหม่ทำได้เหมือนกันในเดือนนี้นะคะ ทำได้ดีทั้งนั้นเลยละค่ะ ช่วงต้นเดือนค่ะ ช่วงวันที่ 1-5 พฤษภาคมค่ะ จะเป็นช่วงที่จะได้เข้าไปแก้ไขปัญหาเก่าๆค่ะ เป็นช่วงที่ภาระหน้าที่การงาน อาจจะต้องได้ไปใส่ใจมากเป็นพิเศษนะคะ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนไปบ้างเล็กๆน้อยๆในเนื้อหาของงานด้วยค่ะ วันที่ 2 กับวันที่ 3 นะคะ ขอให้ระมัดระวังค่าใช้จ่ายไปกับภาษีทางสังคมค่ะ จะมีรายจ่ายปาร์ตี้นะคะ meeting นะคะ หรือว่าการพบปะสังสรรค์กันเล็กๆน้อยๆอยู่บ้างละค่ะ พอขยับมาวันที่ 6 ถึง 10 พฤษภาคมค่ะ ช่วงนี้งานจะดีมากนะคะ หยิบจับอะไรจะมีความสำเร็จได้ง่ายๆค่ะ จะคุยงานดีลงานต่างๆ จะได้รับการตอบรับตอบกลับเป็นอย่างดีนะคะ และมีช่องทางการทำงานพิเศษพิเศษนะคะ เข้ามาด้วยค่ะ แต่พอช่วง 11 12 13 ค่ะ ช่วง 3 วันนี้นะคะ ให้ระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งนะคะ คำพูดการสื่อสารหรือว่าความสัมพันธ์กับคนใกล้ๆตัวค่ะ พยายามหลีกเลี่ยงนะคะ ประเด็นขัดแย้งให้มากๆนะคะ การงานการลงทุนเองก็เช่นกันนะคะ อาจจะไม่ได้สมหวังดั่งใจนะคะ ให้ระมัดระวังข้อตกลงเรื่องเอกสารนะคะ การรับปากหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ การร่วมหุ้นลงทุนทำสัญญาอะไรก็ตาม แม้แต่ความลับบางสิ่งบางอย่างที่ปกปิดไว้นะคะ จะถูกเปิดเผยออกมาได้นะคะ ต้องระมัดระวังให้ดีในช่วงระหว่างนี้นะคะ พอเข้าวันที่ 14 ไปจนถึงสิ้นเดือนค่ะ ช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ งานจะกลับมาดีแล้วล่ะค่ะ มีรายจ่ายที่ต้องวางแผนค่าใช้จ่ายให้ดีหน่อยก็แล้วกันนะคะ แต่ถึงอย่างไรนะคะ สิ่งละอันพันละน้อยที่คุณหยิบที่คุณจับค่ะ จะเป็นรายรับรายได้ไหลเข้ามาเติมให้คุณอยู่ตลอดนั่นละค่ะ ปลายเดือนจริงๆวันที่ 25 ไปจนถึงสิ้นเดือนค่ะ ช่วงนี้จะปวดหัวค่ะ เรื่องคู่เรื่องครอบครัวหน่อยนะคะ ให้ระมัดระวังเรื่องรักๆใคร่ๆด้วยก็แล้วกันค่ะ อะไรที่ทำไม่ถูกไม่ต้องค่ะ จะเป็นปัญหาโผล่ขึ้นมาได้นะคะ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังให้ดีค่ะ น้ำลดตอจะผุดนะคะ แต่งานยังเยอะอยู่ค่ะ เงินก็ยังดีอยู่ ต้องบอกไว้เลยนะคะ อาจจะเสียอยู่ที่ใจมันเกเรไปหน่อยนี่ล่ะค่ะ มาต่อกันที่การเงินกันนะคะ ส่วนด้านการเงินนั้นนะคะ ถึงแม้งานจะเยอะ งานจะหนัก คนอาจจะบ่นอยู่บ้างค่ะ แต่ว่ารายรับรายได้ก็สบายใจหายห่วงได้เลยนะคะ ในเดือนนี้ มีเกณฑ์เกิดรายรับรายได้ไหลเข้ามาดีตลอดทั้งเดือนเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าคุณจะหยิบจะจับอะไรนะคะ จะทำอะไรก็ตาม จะเป็นเงินเป็นทองนะคะ ส่งผลให้เกิดรายรับรายได้ไหลเข้ามาตลอดนั่นล่ะค่ะ แต่ถ้ามองในมุมของรายจ่ายค่ะ ก็จะจุกจิกยุ้มยิ้มค่ะ เบี้ยบ้ายรายทางเยอะอยู่พอสมควรนะคะ ชาวตุลค่อนข้างที่จะตามใจตัวเองไปหน่อยนะคะ กับเรื่องของการใช้จ่ายค่ะ ใจใหญ่สายเป้ยเต็มที่นะคะ จะจ่ายไปกับการซื้อนั่นซื้อนี่ค่ะ กินนั่นกินนี่นะคะ หรือจ่ายไปกับคนในครอบครัวนะคะ กับบริวารของตัวเองนี่แหละค่ะ แต่อยากจะให้วางแผนการเงินกันให้ดีๆหน่อยนะคะ บางทีจ่ายเพลินไปนะคะ จ่ายจนเกินงบประมาณไปเลยทีเดียวนะคะ จะเกิดการติดขัดได้นะคะ อาจจะมีโอกาสเกิดรายจ่ายก้อนโตซื้ออะไรสักอย่างอยู่นะคะ ที่คุณอยากจะได้มานานอยู่แล้วนะคะ ในเดือนนี้นะคะ เป็นรายจ่ายที่คุณลังเลใจมานานแล้วล่ะค่ะ จะจ่ายดีไม่จ่ายดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่อนข้างที่จะยืนหยัดอยู่ค่ะ แต่พอได้จ่ายไปแล้วก็จะรู้สึกโล่งใจนะคะ อยู่พอสมควรค่ะ ถึงแม้ว่าเงินคุณจะหมดนะคะ แต่ก็ได้ของที่ตัวเองพึงพอใจมากค่ะ ของที่ตัวเองชอบมานะคะ อีกทั้งรายรับนะคะ ยังสามารถที่จะหาได้เรื่อยๆอยู่ค่ะ มีไหลเข้ามาแทบตลอดทั้งเดือนนั่นแหละค่ะ เอาเป็นว่าถ้าคุณขยันขยันนะคะ หยิบโน่นจับนี่ไปเรื่อยๆนะคะ การเงินไม่ได้น่าห่วงอะไรค่ะ อาจจะมีรายจ่ายอยู่บ้าง ก็ไม่เป็นปัญหาอะไรหรอกค่ะ ก็มีเงินไหลเข้ามาเติมเต็มอยู่ตลอดนั่นแหละค่ะ มาต่อกันที่ความรักกันนะคะ ถ้าจะพูดถึงเรื่องความรักของชาวตุลนะนะคะ ตั้งแต่เมษายนปี 65 จนถึงเมษายน 66 ค่ะ คนที่มีคู่มีครอบครัวนะคะ จะต้องประคับประคองกันให้ดีๆสักหน่อยนะคะ หนักนิดเบาหน่อยก็ขอให้เมตตาอภัยให้ซึ่งกันและกันให้มากๆนะคะ สาเหตุหลักๆมาจากพระราหูย้ายเข้าค่ะ เรียกว่าดวงช้ำนะคะ มักจะมีเหตุให้ต้องตอมใจค่ะ ทุกข์ใจอยู่นะคะ มีเรื่องว้าวุ่นหัวใจเกิดขึ้นค่ะ เกี่ยวกับความรักความใคร่เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวอยู่นะคะ ประกอบกับดาวพฤหัสย้ายอีกนะคะ บางทีเหตุผลความถูกต้องอาจจะตกเป็นรองอารมณ์กับความรู้สึกจะเป็นใหญ่อยู่นะคะ ถ้าถามว่าจะมีปัญหาถึงกับแตกหักกันไหม จะเลิกลากันไหม คงจะไม่รุนแรงถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ ยังมีความมั่นคงดีอยู่ค่ะ แต่ขอให้ประคับประคองกันให้ดีก็แล้วกันนะคะ กับคนมีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ โดยเฉพาะเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปเลยนะคะ อาจจะมีเหตุจับผิดหรือว่าเจอพิรุธอะไรบางสิ่งบางอย่างค่ะ ที่ส่อแววมีมือที่3เข้ามาป่วนป่วนวุ่นวายนะคะ ยิ่งเป็นคู่ที่เคยมีประเด็นดราม่ากันมาก่อนนะคะ จังหวะนี้อยากจะเลิกอยากจะจากลากันไป ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ตามนะคะ จะด้วยเหตุอะไรก็ตามค่ะ อาจจะด้วยไปมีคนอื่นหรือว่าปวดหัววุ่นวายก็ตามค่ะ แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ยอมง่ายๆหรอกนะคะ ยังคงยื้อยุดฉุดกระชากกันอยู่ให้ถึงที่สุดนั่นแหละค่ะจะเป็นเดือนที่ยืดกันไปยืดกันมาอยู่นั่นแหละค่ะสำหรับคนโสดก็เช่นกันนะคะดูเหมือนจะมีอุปสรรคไปหมดนั่นแหละค่ะจะรักใครชอบใครก็มีคู่มีเจ้าของกันไปหมดนะคะหรือต่อให้มีคนเข้ามาสานสัมพันธ์ด้วยนะคะก็มักจะโกหกมากกว่าค่ะหวังผลประโยชน์จากตัวคุณซะมากกว่านะคะคนโสดนั้นนะคะมีเกณฑ์จะเจอคนรักคนถูกใจอย่างแน่นอนค่ะในเดือนนี้นะคะต้องเลยกลางเดือนไปแล้วค่ะจะเป็นเดือนที่อารมณ์พุ่งพล่านมากค่ะแรงเป็นพิเศษเลยนะคะชาวตุลช่วงนี้หิวหิวนะคะแต่ส่วนมากดันมักจะไปคึกคักจิ๊ดจ๊าดกับคนที่ไม่ควรจะยุ่งเกี่ยวค่ะที่ไม่ใช่คู่ของตัวเองซะมากกว่านะคะต้องระมัดระวังจุดนี้ให้ดีๆก็แล้วกันนะคะหรือไม่บางคนนะคะจะได้อยู่ห่างไกลกันค่ะต้องแยกกันอยู่นะคะจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะคะทำงานแยกกันอยู่ค่ะเวลาคิดถึงก็คงได้แต่คิดถึงค่ะได้ดูแต่รูปนะคะแต่ไม่ได้กอดไม่ได้จูบนะคะคนโสดนะคะให้ระมัดระวังความสัมพันธ์แบบ one night stand ให้ดีนะคะคืออารมณ์มันพาไปใจมันก็ฝักใฝ่ใฝ่หาคิดถึงคะนึงหานะคะไม่ได้คิดอะไรมากเลยล่ะค่ะจุดนี้ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะเป็นช่วงของดวงดาวส่งผลค่ะต้องระมัดระวังให้ดีๆก็แล้วกันนะคะงานกับเงินนั้นยังคงถือว่าโอเคอยู่ค่ะแต่ว่าความรักความสัมพันธ์คนมีคู่อภัยให้กันมากๆเข้าไว้นะคะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากนักหรอกค่ะอย่าไปทำอะไรที่ผิดรูผิดทางนะคะ คนโสดอย่าเพิ่งใจร้อนค่ะคบหาดูใจกันไปนานๆไปไกลๆก่อนก็จะเป็นการดีนะคะ มาต่อกันที่สุขภาพกันค่ะด้านสุขภาพนะคะช่วงนี้คุณปาร์ตี้สังคมมี meeting บ่อยๆนะคะระมัดระวังการกินของจัดๆหวานๆจัดหรือว่าเค็มจัดนะคะต้องระมัดระวังกันให้ดีสักนิดนึงนะคะ กระเพาะอาหารพวกลำไส้อาหารไม่ย่อยนะคะจะนำมาซึ่งโรคประจำตัวได้นะคะกินอาหารให้ครบ5หมู่ค่ะพักผ่อนให้เพียงพอก็แล้วกันนะคะรักตัวเองด้วยนะคะอุบัติเหตุไม่มีเกณฑ์อะไรค่ะมาสรุปประเด็นกันนะคะเดือนนี้จุกจิกค่ะปวดหัวนิดนึงนะคะเรื่องของรักๆใคร่ๆนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้ผ่านไปได้นะคะการงานการเงินการเรียนแม้แต่ภาระอะไรต่างๆนะคะที่คุณดูแลอยู่ค่ะขอให้ใส่ใจให้มากๆนะคะอย่าได้ละเลยรายละเอียดสำคัญๆนะคะมีโอกาสที่จะพลาดได้ค่ะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างพยายามทำด้วยตัวของคุณเองนะคะเป็นช่วงที่คุณจะต้องแสดงฝีมือแล้วล่ะค่ะช่วงนี้ความช่วยเหลือจากภายนอกค่ะหรือจากผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเข้าไม่ถึงคุณสักเท่าไหร่นะคะแต่เขาก็คอยมองดูคุณอยู่นะคะขอบอกว่าพยายามทำคะแนนค่ะพยายามทำชื่อเสียงทำโอกาสนะคะแล้ววันข้างหน้าจะดีนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟังฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีตุลค่ะ ที่ช่องโหรส่วนตัวได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังแล้วก็วางแผนกันล่วงหน้าค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขนะคะ สมปรารถนาทุกประการค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดยังอยู่นะคะ เตือนสติกันหน่อยนะคะ ถึงจะฉีดวัคซีนเข็ม 4 เข็ม 5 เข็ม 6 แล้วยังไงก็ต้องระวังเหมือนเดิมค่ะ เวลาจะออกไปข้างนอกก็ปิดแมสด้วยนะคะ เวลาจะรับประทานอาหารก็ล้างไม้ล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารค่ะ เป็นห่วงจริงๆนะคะโหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะทุกๆคน